สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อเขารู้ไหมว่าเราชอบนะคะ เขารู้ไหมว่าเราชอบ มีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานค่ะ หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันไปฟังกันเลย กองที่1นะคะ มาดูกันว่าเขารู้ไหมคะ ว่าคุณชอบ เขารู้ไหมว่าคุณชอบอุ้ยเขาเป็นคนเก่งนะ มองว่าเขาน่าจะรู้นะคะ เพราะว่าเขามีเส้นสาย <laughs> มีคนพร้อมที่จะแบบบอกเขาเสมอว่าเฮ้ยคนนั้นคนนี้แอบปลื้มเธออยู่นะแอบชอบเธออยู่นะอารมณ์นั้นแหละ ในกรณีนี้คืออะไรคือต้องการจะบอกว่า คือเขาอะ เป็นคนแบบหูตากว้างไกลใครรู้สึกยังไงกับเขาหรือใครชอบใครคนนี้รู้หมด นะคะดังนั้นถ้าถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณชอบแน่นอนค่ะว่าเขารู้นะคะ แล้วพอเขารู้ว่าคุณชอบแล้ว เขารู้สึกยังไงคะที่เราชอบเขา เขารู้สึกอย่างไรที่คุณชอบเขาก็อาจจะไม่ได้เด่นในด้านใดด้านไหน <laughs> ด้านใดด้านหนึ่งนะเขาบอกว่าก็น่ารักดีมีคนมาชอบเขาเขาก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับคุณ นะดูจากทิศทางไพ่แล้วดูแล้วเขาอยากเปิดโอกาสให้กับคุณนะคะ เขาเฉยๆเราคิดว่าคนนี้เขาเป็นคนชิวๆมากกว่าใครจะเข้ามาชอบเขาก็ได้หรือไม่ชอบเขาก็ได้เขาไม่ได้ซีเรียสคือเขาไม่ได้แอนตี้เลยอะค่ะว่าโอเคฉันจะต้องมีแฟนจากคนที่เขาจีบเท่านั้นนะไม่คือเขาเปิดโอกาสให้กับทุกคนนั่นเอง แล้วเขา ชอบเราไหมคะ เขา ชอบเรา ไหมคะ ดูยาวๆ เราคิดว่าเขาก็มีโอกาสที่จะรู้สึกดีกับคุณได้แต่พอเวลามันมีไพ่พระนะคะเรื่องความรักมันไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่นะคะเป็นเพราะถ้าเกิดเขาจะชอบคุณคืออารมณ์เหมือนแบบ ใช้คำว่าอาจจะต้องมี ที่ปรึกษาคือคิดว่าเขารู้สึกดีแหละไม่ได้รู้สึกร้ายไพ่มันดี ทำไม คนนี้ชอบคนยาก เราคิดว่าบุคคลนี้ที่คุณนึกถึงอยู่เขาชอบคนยากค่ะ เขาเป็นคนยังไงคะ ขอทำความรู้จักเขาหน่อยสิเป็นคนคุยแต่ว่าไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่ คนนี้เป็นคนโดดเด่น เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆด้วย นะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเป็นเพราะอะไร ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เป็นคนชอบความชิล แสดงว่าคนนี้ถ้าเกิดคุณจะชอบเขาจีบเขาจริงๆนะ ต้องเงียบๆนิ่งๆอะค่ะ หรือว่าเข้าไปแบบเนียนๆ ก็ถามเขาเลย ถามไปเลยค่ะว่าแล้วเขาคนนี้ชอบคนแบบไหนคะ เรื่องนักสู้ เป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่สามารถทนกับปัญหาและอุปสรรคได้เป็นอย่างดี นี่คือคนที่เขาชอบนะเนี่ย เขาชอบคนที่รักครอบครัวค่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่มาโฟกัสเพื่อแบบเอ้ย ครอบครองกันและกัน เก็ตไหมแต่ให้เข้าใจกันมากกว่า เข้าหาบุคคลนี้อย่างไรดีคะ จะจีบเขาทั้งที เข้าหาแบบเนียนๆ เอาเรื่องงาน มีข้ออ้างนิดนึง นะ พยายามส่งเสน่ห์ในเรื่องของความเก่งของคุณเอง ไปให้ได้ เพราะบอกแล้วว่า The Chariot เขาชอบคนที่มีความมั่นใจ ดังนั้นวิธีการที่คุณจะเข้าหาเขา คือต้องมีความเป็นเพื่อน นะคะ ต้องมีความเป็นเพื่อน ต้องมีการแบบช่วยเหลือกัน ดูแลกันและกัน เข้าหาแบบไม่เข้าหา The Devil เก็ตไหมมีที่เล่นทีจริงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ มีหวังไหมคะในความสัมพันธ์นี้ ไหนๆเขาก็รู้แล้วว่าเราชอบ The Justice เฮ้ย เอาแล้วเว้ย นะ อดทนได้มากแค่ไหนคะ ความมั่นคงมันมาช้า มีหวัง คุณมีหวังนะ มีหวังจริงๆ เนี่ย พูดคำว่ามีหวังมากี่รอบแล้วเนี่ย คุณมีหวังค่ะ อะไร เจ็ดถ้วยคืออะไร คือ Queen ถ้วย The Hangman คืออะไร The High Priestess คุณมีหวัง แต่ดูแล้วคุณดูไม่ค่อยกล้าที่จะให้ความหวังตัวเอง นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่แบบเงียบๆนะ ไม่ คือแอบชอบอะก็แอบชอบไปดิ แล้วมันจะมีหวังได้ไง ถ้าคุณไม่ปรากฏตัว ไม่พยายาม อันนี้คือไพ่สำหรับเนี้ยใครเลือกนะ คือมันชัดเจนมากๆแล้วว่า เฮ้ย คุณมีหวัง เขาพร้อมจะเล่นด้วย โอเคป่ะ แต่แค่คุณต้องเนียนนะ อย่าเข้าไปจีบแบบต่งแต้ง ต่งแต้งอะไรล่ะ โจ่งแจ้งนะคะ ขอดูพลังงานจากไพ่ Oracle หน่อยกับความสัมพันธ์นี้นะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แหม The Devil บางทีอาจจะต้องมีการมูสักนิดนึงแล้วล่ะนะ ด้วยทิศทางไพ่แบบนี้นะคะ โอเค ด้วยไพ่พลังงานของ Oracle ที่เห็น รับคม เห็นไหม คุณอาจจะต้องมารับวิธีการหาวิธีการที่คุณจะเก่งในเรื่องของการเข้าหาเขาการจีบเขา นะคะ เมื่อกี้มีไพ่ The Devil อาจจะต้องใช้ทางลัดแล้วแหละ ทางเสริมการขอพร นะ อันนี้มันอาจจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าดวงชะตาฟ้าลิขิตเข้ามาข้องเกี่ยว แต่อย่าใช้สายทางไม่ดีเลยนะคะ คืออันนี้มันเหมือนกับมันมีความคลุมเครือบางอย่าง คือบางทีมันไม่ได้ด้วยเล่ห์มันต้องได้ด้วยกลนะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขาต้องการบอกแบบนี้ ตรงไปตรงมามากก็ไม่ได้ มันต้องเนียนมากๆนะคะ ทีนี้การแอบมองนะ ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันอาจจะเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปเห็นเขาอยู่กับใครสองคน นะซึ่งพอมันเห็นเป็นรถตุ๊กๆนะสามล้อมันอาจจะเป็นเรื่องราวของรักซ้อนรักสามเศร้าได้หรือเป็นเรื่องราวบุคคลของใครบางคนที่แอบซ่อนอยู่ หรือคุณอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าหาเขาเพราะคุณคิดว่าเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วคือคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้ใครจะไปรู้ถูกป่ะดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยก็คือความสัมพันธ์นี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมันอาจจะต้องผ่านการดูแลกันการประคบประหงมซึ่งกันและกัน ขอขยายไพ่หน่อย นะคือคุณอย่าไปคิดว่าการพยายามสู้แล้วมันจะผิดหวังแล้วมันจะไม่ได้ดั่งใจ คุณก็เลยเลือกที่จะเป็นไงคะ เก็บตัวเงียบอยู่แบบนี้ไพ่แนะนำให้คุณลุยไปเลยค่ะลุยไปข้างหน้า พร้อมกับการที่คุณประคับประคองไปเรื่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเจอเรียนผูกเรียนแก้ไปแบบเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแบบนี้จะดีมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้วโอเคป่ะแล้วเขาก็รู้แล้วว่าคุณชอบแล้วเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นคุณด้วยอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะปิดโอกาสตัวเอง มากเกินไปหรือเปล่าเอมี่เป็นกำลังใจให้นะถ้าเกิดคุณได้เริ่มต้นเข้าหาเขาไปแล้วนะคะบอกแล้วว่าเมื่อกี้บอกวิธีเข้าหาแล้วว่าเข้าหายังไงดีนะคะคนคนนี้ก็จะเปิดใจให้คุณถ้ามีเกณฑ์พัฒนาเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมนะกลับมาคอมเมนต์บอกกันเป็นการเก็บสถิติไปด้วยกันนั่นเองขอบคุณสำหรับเพื่อนๆกองที่1ทุกๆท่านเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า กองที่2นะคะมาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นี้เขาคนนี้รู้ไหมคะว่า คุณชอบ บางทีเราก็อยากรู้เนาะเราจะได้ทำตัวถูกใช่ปะ7คาถา เขารู้ไหมคะว่าคุณชอบ คนนี้ดูไม่น่าจะอยากรับรู้เรื่องราวอะไรเลยนะ ใช่ไหม เราคิดว่าเขาอาจจะคลับคลายคลับคลาค่ะไพ่ The Moon ขึ้นมาแล้วอะมันเหมือนกับเขาคลับคลายคลับคลาว่าเอ้ยคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่เป็น The Moon เขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าคุณชอบเขาจริงไหมทำไมเขาถึงยังดูไม่มั่นใจคะว่า นี่คุณชอบเขาจริงไหม10คาถามันเหมือนคุณมาสร้างภาระมากกว่าเขากลัวว่าเขาจะเป็นคนสร้างภาระให้กับคุณด้วยมันมีเรื่องของการแบกรับบางอย่างหรือความเจ็บปวดหรือการแบบต้อง ทำอะไรให้กันเหนื่อยอะเก็ตไหมมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับ คิดว่าเขาน่าจะคลับคล้ายคลับคลาว่าคุณคงรู้สึกอะไรบางอย่างกับเขาอะแต่คือไม่ได้แบบ confirm ว่าคุณชอบเขา อารมณ์นั้นทำไมอะคะ9ถ้วย คือคนนี้ไม่ใช่คนแบบคิดเข้าข้างตัวเองแน่นอนเลยอะคนนี้เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมามากๆถ้าเกิดไม่มีใครมาบอกเขาตรงๆ เขาก็จะไม่คิดว่า จะมีคนมาชอบเขานะคะ คนนี้เขาเป็นคนแบบ ไม่เชื่อที่มันไม่เชิงว่าไม่เชื่อกับการกระทำนะแต่คือเขาจะไม่เชื่อความมโนของตัวเองหรือว่าการที่มีคนมาบอกถ้าเกิดไม่ได้เจอเหตุการณ์นั้นจริงๆนั่นเอง เขาชอบคนแบบไหนคะ คนที่สามารถปล่อยวางเรื่องราวต่างๆได้ คนที่สามารถที่จะอยู่นิ่ง ไม่ต้องไปแบบสนุก ไม่ต้องไปแบบตามน้ำ ตามดราม่า เขาชอบคนที่อยู่กับปัจจุบันมากกว่า นะคะ มีความสุขได้กับตัวเอง แฮปปี้ได้กับตัวเอง พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมที่จะมีความสุขโดยไม่สนใจเรื่องราวดราม่า ใดๆ เราคิดว่าคนนี้เขาน่าจะชอบคนที่อยู่กับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ ยอมที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆร่วมกัน ยอมรับมันไปให้ได้ ควรเข้าหาเขาคนนี้อย่างไรดีคะ ควรเข้าหาเขาคนนี้อย่างไรดี ทำกิจกรรมร่วมกัน อันนี้น่าจะเด่นชัดที่สุด นะ มันอาจจะต้องมีการชิงดีชิงเด่นกันบ้าง แข่งขันกันบ้าง ไปเป็นเพื่อนไปอยู่ในสังคมเดียวกันกับเขานะคะ เข้าหาบ้าง ไม่เข้าหาบ้าง อารมณ์เนี้ย เหมือนจะสนใจแต่ไม่สนใจ กล้าที่จะปะทะกัน กล้าที่จะขัดแย้งนะ คือเป็นตัวของตัวเองไปเลยค่ะ ถ้าเขารู้ว่าคุณชอบเขา เขาจะรู้สึกอย่างไรคะ มีความสุข บอกแล้วว่าคนนี้น่าจะ available นะ 6ถ้วย เขาก็รู้สึกว่า เอ้ย มันดีนะ มันเหมือนเป็นของขวัญซึ่งกันและกัน ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เขาก็รู้สึกดี มีความสุขที่คุณชอบเขา เขาจะรู้สึก เขาชอบคุณไหมคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คุณก็น่ารัก คุณก็ดูแปลกดี คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง นะคะ คุณเป็นคนโซเชียลอะสังคม เป็นคนที่ดูแล้วแบบเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคนได้นะ เป็นคนที่สามารถให้ความสำเร็จกับใครหลายๆคนเป็นเหมือนกับพลังงานทางบวกให้กับเพื่อนๆหลายๆคน ในกรณีที่คุณชอบเขาคนนี้นะคะ ถามไพ่สักนิดสิว่า มีความหวังไหมคะ กับความสัมพันธ์นี้ ว้าว อุ๊ย นั่นไง บอกแล้วนะ มีความหวังนะเนี่ย เอาเลยไหม แต่แค่อาจจะต้องบอกว่าเขาชอบนะคะ เขาชอบที่คุณชอบเขาด้วยนะ คือเราคิดว่าเขาน่าจะหวั่นไหวได้ง่ายอ่ะ โอ้ เราว่าคุณมีหวัง แต่คุณอาจจะต้องแบบเข้าไปแบบจริงใจจริงจังเลยอะไม่ต้องแบบมีการจีบกัน เก๊กการขรึม เก๊กขรึม วางมาดอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องเอาอกเอาใจ คือเป็นตัวของตัวเองไปเลย เขาชอบคนแบบนั้น จริงๆเลยอ่ะเอาได้ไหม ไปเลยนะ พยายามหน่อยนะคะขอดูไพ่ Oracle ในความสัมพันธ์ นี้หน่อยนะว่าไพ่ Oracle บอกยังอะไรในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณทั้งคู่นะคะ โอเค เรา ใน Oracle อ่ะ มันเหมือนกับว่าบางทีคือคนนี้เราคิดว่าที่เขาไม่ค่อยกล้าที่จะคิดว่ามีใครชอบเขาเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีจุดเด่นในตัวเองบางอย่างเป็นคนมีเสน่ห์ ซึ่งอาจจะมีหลายคนพร้อมที่จะทำร้ายเขาได้เขาก็เลยกลัวเขาก็เลยไม่กล้าที่จะแบบว่าชัดเจนกับใครขนาดนั้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะดูโศกเศร้าถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวรักซ้อนก็ตามแต่เอมี่คิดว่ารักซ้อนในที่นี้มันอาจจะไม่เชิงของการแบบ ไปคบคนมีเจ้าของหรืออะไรนะแต่มันเหมือนกับว่าอาจจะมีเพื่อนสนิทของเขาเองที่อาจจะไม่ได้สนับสนุนในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะแล้วแน่นอนว่าคือลองดูต่อไปอีกอ่ะคือเอมี่คิดว่าจาก Oracle ที่มันขึ้นมาทำให้เอมี่เห็นว่า คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้คิดที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักขนาดนั้นเพราะเขายังไม่ได้อยากให้ใครมาควบคุมบงการหรือสั่งการเขาเขายังอยากมีอิสระในตัวเองอยู่ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปแล้วให้อิสระกับเขาได้ความหวังมีทันที นะคะดังนั้นในความสัมพันธ์นี้ถ้าดูจากทิศทางไพ่ก็วางแผนยาวๆมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้จริงๆโดยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะพร้อมที่จะแบบพัฒนาแล้วก็ต่อยอดความสำเร็จไปด้วยกันได้แต่อาจจะไม่ได้แบบดู smooth มากนะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของคำพูดหรือการกระทำบางอย่างที่ทำให้บุคคลนี้เขายังดูกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์นี้นะคะดังนั้นในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องระวังว่าถ้าเกิดมีใบเตือนมีการเหมือนแบบใช้คำว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็อย่ามองอะไรใน ภาพนอกมากเกินไปคืออาจจะต้องลงลึกไปถึงรายละเอียดให้ดีก็แล้วกัน ถ้าถามนะคือคนนี้ค่ะคือเขาเป็นคนที่ เชื่อในข้อเท็จจริงการพยายามดังนั้นถ้าเกิดคุณแบบ ชอบเขาแป๊บๆแล้วก็หายไปก็อย่าไปคิดว่าเขาจะรู้นะคะเพราะเขาชอบคนที่มีความพยายามหรือใช้ เวลาใช้ความมุ่งมั่นกับสิ่งนั้น มากๆนั่นเองก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้คิดว่า เขาตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รู้หรอกนะคะเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะชัดเจนกับเขานะคุณก็เข้าหาเขาไปได้เลยแล้วก็ให้อิสระกับเขาเยอะๆก็จะมีความหวังเป็นเพราะเขากลัวการถูกแทงข้างหลังนะคะคือเพราะว่าเขาอาจจะเคยเจ็บปวดมามากนะดังนั้นคุณก็ต้องการอะไรนะก็ตรงไปตรงมาชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลยดีที่สุดเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่2ทุกท่านยินดีด้วยนะคะตอนนี้ก็มาดูความพร้อมของตัวเองว่าพร้อมที่จะเข้าหาเขามากน้อยแค่ไหนก็แล้วกันค่ะ กองที่3นะคะ ใครที่เลือกไพ่กองนี้มาดูกันซิว่า เขารู้ไหมว่าคุณชอบ เขารู้ไหมคะว่าคุณชอบเขา <laughs> พอเห็นคำว่านักสะสมก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเป็นนักสะสมข้อมูลได้เลยนะคะ คิดว่า9ถ้วย9คทา แล้วว่าเขารู้นะคะว่าคุณชอบ เขาเก่งอ่ะคนเนี้ย <laughs> แล้วเหมือนฝันร้ายด้วยบ้าจริงตลก เราคิดว่าเขารู้ค่ะว่าคุณชอบ ฝันร้ายของเขาคืออะไรคะ9ดาบ เหมือนกับ คือเราคิดว่านะคนเนี้ยเขารู้ว่าคุณชอบ แต่เขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณ โอเคปะมันอาจจะมีความเป็นเพื่อน ในที่เรียนในที่ทำงานมากกว่า เขารู้สึกยังไงคะที่เขาชอบที่เราชอบเขา ถ้าเขารู้ว่าชอบแล้วอะ เขารู้สึกยังไง เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบ โอเคเท่าไหร่แหละ คือเขาก็มองเราเป็นเพื่อนคนหนึ่ง นะคะ ทำยังไงดีอะคะ ถ้าเกิดเขามองเราเป็นเพื่อนคนหนึ่ง <laughs> เศร้าจังเลย นะ ก็อาจจะต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน หรือว่าอาจจะต้องคิดเยอะๆหน่อย มันมีเรื่องราวที่เราคิดว่านะคะ คือเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราเป็นเพราะว่าเขาน่าจะมีใครบางคนที่เขาชอบอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าสำราญนะ เจ้าชู้ หรือแบบอาจจะอยากแบบเลือกเองมากกว่า ไม่ชอบให้ใครเข้าหาชอบเป็นฝ่ายเลือก หรือเข้าหาคนอื่นมากกว่า เขาชอบคนแบบไหนคะ บุคคลนี้ชอบคนแบบไหน ชอบคนที่มีความลึกลับ มีความมั่นใจในตนเอง มีความเก่งในตัวเอง นิ่งๆหน่อย น่าค้นหาหน่อย นะคะ อาจจะชอบคนในวัยเด็ก คนที่เคยผ่านการเรียนรู้จากกันมาโดยตลอด ก็เป็นได้ แล้วดูความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขาอีกเนี่ย มันก็เป็น The Moon เป็นไพ่ควีนถ้วย เหมือนกับว่าก็คือคุณทั้งคู่นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบคลุมเครือ มันไม่ได้เด่นชัดในเรื่องของการอยากพัฒนาความสัมพันธ์ในการเป็นแฟนกันเท่าไหร่ คือรู้แหละว่าอยู่กันแค่นี้ดีแล้ว เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้นะ มีความหวังไหมคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เนี่ยไพ่มันก็ชัดเจนให้เห็นนะคะว่าถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่ามัน มั่นใจในตัวเองแค่ไหน แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แย่นะคือมันดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เชิงของการเป็นแฟนหรือเชิงชู้สาวใดๆนะมันไม่เชิงความรักอะ่ะมันเป็นเชิงความสัมพันธ์ที่เป็นแบบกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะช่วยเหลือกันมากกว่า ดังนั้นถ้าเกิดอยากทำให้มันดีที่สุดค่ะคุณควรเข้าหาบุคคลนี้อย่างไรดี ก็ไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขา อุ้ยเศร้าจังเลยแล้วก็แบบว่าปรับเปลี่ยนเข้าตามสภาวะการไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมอะค่ะ เรามองว่านะคะอันนี้มันเป็นไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนโลเลไม่มั่นคงหมดเลยดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเห็นเลยก็คือความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปในเชิงของความมั่นคงได้ แต่มันเป็นการพัฒนาไปในเชิงของการเป็นเพื่อนการปรับตัวเข้าหากันมากกว่า คุณควรทำยังไงดีนะคะกับความสัมพันธ์นี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน นะ อาจจะไม่ความรู้สึกอาจจะไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่มี่เห็นเลยก็คือเราจะไม่ เสียความรู้สึกระหว่างกัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณยังคงเหมือนแอบชอบเขาแอบรู้สึกดีกับเขาบางทีเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะคุยกับเราก็ได้ แกไหมดังนั้นก็คือมันมีความจริงใจให้แก่กันและกันในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง ขอแอบดูไพ่คำแนะนำหน่อยได้ไหมอ่ะไพ่แนะนำอะไร อยากบอกอะไร ไพ่ใหญ่คุณ move on แล้วอะค่ะกับคนนี้นะ เศร้าเลยนะทุกคนบอกนะ move on ไปเลยอะค่ะว่าคุณอาจจะไม่คืออยากให้คุณเด่นชัดชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลยว่าโอเคไปเลยคนนี้เป็นแค่เพื่อนจบ นะ <laughs> ใช่ไหม คุณก็รู้สึกแบบนี้ไหม หรือว่าไม่นะคะก็อาจจะไม่ก็ได้เป็นเพราะอะไรด้วยพลังงานไพ่ Oracle เหมือนกับว่าคุณล็อกความคิดอยู่ กับอะไรบางอย่างนะยึดติดไว้กับอะไรบางอย่างทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณมีหนทางแห่งความสำเร็จมากมายแต่คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะคะคุณรู้แหละว่ามันเจ็บปวดแต่ว่าพลังงานบางอย่างมันก็ทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยมันยังคงแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้สอนสั่งกันได้อยู่เคียงข้างกันได้มันมีความหลงไหล มันมีความรู้สึกว่าโอเคฉันถึงแม้ว่าฉันจะเจ็บปวดแต่ฉันก็ชำระล้างบาดแผลที่มันเจ็บปวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นไหมมันก็จะเป็นการยื้อยุดฉุดกระชาก นะมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้น มันอาจจะมี การไม่แน่นอนนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของความแบบเนี่ยพอมันเป็นควันไฟใช่ป่ะพอมันเป็นควันมันก็เหมือนกับจุดก็ได้ ดับก็ได้ อารมณ์นั้นนะคะไพ่ก็เลยอยากให้คุณยึดมั่นถือมั่นกับความเป็นจริงมากกว่าไพ่แห่งพระพิฆเนศเข้ามาเลย ก็ชัดเจนค่ะว่ามันเปี่ยมสุขเป็นความหวังดีที่มีให้แก่กันและกันมันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรู้สึกทาง ความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกันมีเมตตาการเข้าใจกันการเป็นกัลยาณมิตรกันมากกว่าในความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นนี่คือการอ่านโดยภาพรวมอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ใช้วิจารณญาณกันให้ดี แต่ถ้าถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณชอบ คนนี้เขารู้แน่นอนเพราะเขาเป็นคนเก่งในเรื่องของการหาข้อมูลอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าเขา happy ไหมที่เขารู้ว่าคุณชอบก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นในเชิงนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอาจจะยังอยากเป็นเพื่อนยังอยากมีคุณอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือ อีกแง่หนึ่งก็คือเขาน่าจะมีใครบางคนอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ จากสิ่งที่มันดูไม่ดีมันก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็รับสิ่งดีๆไปก็แล้วกันนะคะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ลองไปแก้ไขนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า move on ได้ก็ move on ไปเลยก็แล้วกันนะคะ บางทีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ รอคุณอยู่ปลายทางก็ได้นั่นเองนะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนในที่เลื่อนกล่องนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกล่องที่ 3 ค่ะ ใครเลือกกล่องนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะจ๊ะ และนี่ก็คือ 3 กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากทำหัวข้ออะไรพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ